นายคมสันโพคงนักวิชาการด้านนิติศาสตร์โพสต์ข้อความระบุว่าหนีแน่ๆตอนนี้มีแต่ข่าวลือและมีการพนันขันต่อกันว่าถ้าศาลฎีกาพิจารณาเอกสารของทักษิณและหน่วยงานต่างๆแล้วมีคำสั่งว่าที่ผ่านมาทักษิณยังไม่เคยรับโทษจำคุกตามหมายบังคับโทษของศาลทักษิณจะหนีหรือเปล่าพรรคพวกส่วนใหญ่ต่อให้หนีไม่มีใครรองว่าอยู่ผมไม่พนันต่อรองกับใครแต่รอมั่วรับไปทานเลี้ยงของคนชนะโดยส่วนตัวของผมโดยเหตุแห่งมนุษยธรรมวงเล็บอ้างไปงั้นแหละผมวิเคราะห์แล้วเห็นว่าทักษิณคงหนีแน่ๆเพราะถ้าอยู่ติดคุกน่าจะอยู่จนตายไม่ได้ออกเนื่องจากทักษิณต้องกลับไปจำคุกในเบื้องต้นเสียก่อนเป็นเวลา1ปีตามประกาศพระบรมราชโองการให้ลดโทษเมื่อวันที่31สิงหาคม 2566 ที่ให้ลดโทษจาก8ปีเหลือ1ปีแต่ผลพวงที่ตามมานี่สิมันน่ากลัวมากมีอะไรบ้างมาดูกัน 1. ตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พ.ศ. 2560 มาตรา 55 วรรคท้ายระบุว่าในกรณีที่ส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำตามวรรค 2ไม่ให้ถือว่าผู้ต้องขังนั้นพ้นจากการคุมขังแต่ถ้าผู้ต้องขังไปเสียจากสถานที่ที่รับผู้ต้องขังไว้รักษาตัวให้ถือว่าเป็นความผิดฐานหลบหนีที่คุมขังตามประมวลกฎหมายอาญาหากศาลระบุว่าทักษิณไม่ได้รับโทษจำคุกคดีที่ตามต่อมาก็คือคดีนักโทษหนีจากที่คุมขังตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 190 ที่บัญญัติไว้ว่า มาตรา 190 ผู้ใดหลบหนีไประหว่างที่ถูกคุมขังตามอำนาจของศาลของพนักงานอัยการของพนักงานสอบสวนหรือของเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับถ้าความผิดดังกล่าวมาในวรรคแรกได้กระทำโดยแหกที่คุมขังโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดนขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่3คนขึ้นไปผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับถ้าความผิดตามมาตรานี้ได้กระทำโดยมีหรือใช้อาวุธปืนหรือวัตถุระเบิดผู้กระทำต้องระวังโทษหนักกว่าโทษที่กฎหมายบัญญัติไว้ใน2วรรคก่อนกึ่งหนึ่งนอกจากทักษิณจะต้องติดคุกตามประกาศพระบรมราชโองการให้ลดโทษเมื่อวันที่31สิงหาคม 2566 เป็นเวลา1ปีแล้วจะต้องถูกดำเนินคดีต่อตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 190 ประกอบพระราชบัญญัติราชทัณฑ์มาตรา 55 วรรคท้ายซึ่งหากศาลว่าผิดจริงวงเล็บคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทกับสุรเชษฐ์หักพานน่าจะเป็นพยานปากสำคัญคงต้องโทษจำคุกเพิ่มอีกไม่เกิน5ปีซึ่งโดยพฤติกรรมถ้าศาลเห็นว่าร้ายแรงต่อกระบวนการยุติธรรมผมเห็นว่าร้ายแรงเพราะทักษิณเป็นผู้นำจิตวิญญาณที่มีอิทธิพลทางความคิดเหนือรัฐบาลศาลอาจลงเต็มถึง5ปีเลยก็ได้ 2. ทักษิณอาจต้องร่วมกันรับผิดในฐานหรือเป็นผู้ใช้ หรือเป็นผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์และคณะแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการส่งตัวทักษิณไปนอกเรือนจำรวมทั้งแพทย์ในโรงพยาบาลตำรวจที่เกี่ยวข้อง ซึ่งต้องอาจถูกดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 มาตรา 184 มาตรา 203 และมาตรา 204 ซึ่งอาจต้องรับโทษต่างกรรมต่างวาระกัน ซึ่งต้องรับโทษรายกระทง และอาจต้องรับโทษตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปีและอาจต้องรับโทษเป็นตัวการหรือผู้สนับสนุนในความผิดที่ทักษิณจะต้องได้รับตามหนึ่งด้วย ส่วนทักษิณที่ต้องรับผิดฐานเป็นในฐานะผู้ใช้หรือเป็นผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดของกลุ่มบุคคลเหล่านั้น ซึ่งต้องรับโทษเพิ่มเติมจาก 1 ถ้าบุคคลเหล่านั้น หรืออย่างน้อย 2 ใน 3 ของโทษที่บุคคลเหล่านั้นได้รับ 3. การขอรับพระราชทานอภัยโทษตามประกาศพระบรมราชโองการให้ลดโทษเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2566 มีข้อความระบุว่าทักษิณได้รับโทษมาแล้ว 10 วัน และนายทักษิณได้สำนึกผิดในความผิดที่ตนกระทำซึ่งเป็นการบังคมทูลด้วยข้อความอันเป็นเท็จถึงแม้จะไม่มีโทษของการฝ่าฝืนพระบรมราชโองการในกฎหมายใดๆก็ตามแต่โดยส่วนตัวผมเห็นว่าผู้กระทำการจนเป็นเหตุให้มีการทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษทำการที่เป็นการแสดงออกในลักษณะหลอกลวงไม่แสดงความเคารพต่อพระราชฐานะของพระมหากษัตริย์ที่ทรงอยู่เหนือการเมืองทำการหลอกลวงอันเป็นเท็จเพื่อให้ทรงมีพระบรมราชโองการอภัยโทษซึ่งเป็นการกระทำที่เข้าลักษณะการดูหมิ่นไม่เคารพต่อพระมหากษัตริย์อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ต้องระวังโทษตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปีทักษิณซึ่งมีส่วนร่วมอาจถูกดำเนินคดีในความผิดดังกล่าวด้วยในฐานเป็นตัวการหรือผู้สนับสนุนการกระทำของกลุ่มบุคคลดังกล่าวด้วย 4. ทักษิณยังมีคดีค้างอยู่ในศาลอาญาคดีการกระทำความผิดที่กล่าวดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ที่กล่าวกับช่องโทรทัศน์ของเกาหลีอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ต้องระวังโทษตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปีซึ่งโดยสถานะของทักษิณที่ผ่านมาและการต่อสู้คดีที่แสดงว่าไม่สำนึกผิดในการกระทำอาจถูกลงโทษเต็มระวางความผิดก็ได้เมื่อรวมความผิดและระวางโทษที่จะได้รับในคดีต่างๆที่วิเคราะห์มาแล้วเพอๆอาจต้องติดคุกเพิ่มขั้นต่ำประมาณ 6-8 ปีหรือขั้นสูงถึง 40-48 ปีตอนนี้ทักษิณอายุ 75 ปีแล้วถ้ารับโทษเต็มๆตามการวิเคราะห์จะออกจากเรือนจำอย่างเร็วสุดตอนอายุ 83 ปียังช้าสุด 113 ปีแค่นี้ยังไม่รวมถึงที่มีผู้อื่นต้องรับผิดอีกนะเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหรือนายกรัฐมนตรีที่เข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายซึ่งอาจทำให้มีความผิดฐานเป็นตัวการหรือผู้สนับสนุนนะเมื่อวิเคราะห์แบบนี้ผมเลยไม่พนันกับใครเพราะถ้าพนันกันผมได้กินแน่ๆเพราะทักษิณคงไม่อยู่ติดคุกแน่ตามที่จตุพรพรหมพันธ์กล่าวไว้กันว่าทักษิณจะไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวหนีแน่เลยครับ